สวัสดีค่ะซินเจียยุอีซินนี้หัวใช้ค่ะดูให้ดีๆนะคะว่านี่เป็นอาหมวยนะคะวันนี้ไม่ใช่แปะยิ้มวันนี้ก็กลับมาพบกับเก๋อีกทีหนึ่งนะคะในอีซูซุกรุงเทพเซลส์นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเก๋จะพาไปดูรถนะคะที่วัยรุ่นสายแต่งสายซิ่งนะคะรอคอยกันนะคะนั่นคือ CAB4S 1.9 ค่ะไปดูกันเลย และตอนนี้ค่ะเก๋ก็ยืนอยู่กับ Cab 4S คันนี้เรียบร้อยนะคะสีขาวค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาสายซิ่งสายแต่งนะคะวัยรุ่นทุกคนที่กำลังรอคอยอยู่ไปชมรอบๆคันกับพี่เก๋เลยนะคะด้านหน้านะคะในรุ่น Cab 4S นะคะกระจังหน้านี่ก็มาเหมือนเดิมเลยนะคะขนาดใหญ่นะคะพร้อมโลโก้สีเงินกระจังหน้าเราจะเห็นเป็น2ชั้นตัวนี้นะคะด้านหน้าเนี่ยเป็นสีเทานะคะที่สำคัญนะคะในรุ่น Cab 4S รุ่นใหม่ของเรานะคะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างค่ะและข้างๆตรงนี้ยังรองรับไฟตัดหมอกเพิ่มได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ด้านข้างค่ะไฟเลี้ยวนะคะจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเป็นไฟเลี้ยวสีส้มนะคะยางนะคะตัวนี้จะเป็นขนาด215นะคะ70 R15 นะคะรองรับการแต่งแม็กซิ่งมาเรียบร้อยเลยนะคะตรงนี้เป็นขอบกระทะแข็งแรงค่ะ ข้างๆกระจกมองข้างนะคะสีเดียวกันกับตัวรถนะคะสีขาว มือจับเปิดนะคะสีดำ Cab 4ค่ะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะคะ Cab 4นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะตรงนี้มือจับเปิดขนาดใหญ่นะคะสีดำนะคะไฟท้ายก็มาแบบบล็อกนี้เลยนะคะ Duo Sonic ค่ะกันชนท้ายไม่มีค่ะในรุ่นแต่งซิ่งวัยรุ่นเรา เดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อเดี๋ยวมาชมด้านในพร้อมๆกับพี่เก๋เลยนะคะ เรามาดูฟังก์ชันที่แผงประตูข้างกันค่ะตรงนี้นะคะแผงประตูข้างนะคะปรับเลนกระจกซ้ายขวาเป็นแบบไฟฟ้าเลยค่ะตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิด central lock ด้วยสามารถล็อกกระจก safety ความปลอดภัยได้ค่ะในรถรุ่นนี้นะคะที่สำคัญนะคะกระจกนะคะด้านข้างฝั่งคนขับนะคะเป็นออโต้ด้วย และนี่ค่ะเป็นภายในนะคะห้องโดยสารของเรานะคะในรุ่นนี้เป็นสีดำค่ะเดี๋ยวมาไล่ดูทีละจุดเลยนะคะ ด้านข้างนะคะผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของด้วยนะคะ ขนาดใหญ่ใส่กระเป๋าคู่มือการใช้รถนะคะแอร์ซ้ายขวานะคะที่วางแก้วน้ำมีมาค่ะเครื่องเสียงนะคะในรุ่นนี้เป็นแบบ CD MP3 นะคะสามารถใส่แผ่นได้1แผ่นค่ะด้านบนนะคะก็จะมีที่วางของเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะคะด้านล่างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ control แอร์นะคะ เกียร์ในรุ่นนี้นะคะ Cab 4S ของเราก็มาแบบ 6 speed เช่นเดิมนะคะ แต่ว่าในรถรุ่นใหม่ของเราอย่างที่บอกเลยนะคะ ในเกียร์ถอยหลังเรามีวงแหวนรุ่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตได้ว่ารถ Isuzu ของเราที่วางแก้วน้ำนี่เยอะเลย แล้วก็บอกว่าเป็นขนาด 1.5 ด้วย ที่วางของเยอะจริง ๆ เลยนะคะ พวงมาลัยรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ตามสรีระของคนขับด้วยนะคะทำให้รถเนี่ยขับง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะต้องบอกว่ารุ่น Cab 4S รุ่นนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ นิ่มอบกระชับนะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำเบาะผ้าสีดำนะคะ ดูลักษณะการตัดเย็บของรุ่นนี้เนี่ย สวยมากๆเลยนะคะ ตัดได้สีขาว ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ นอกจากจะกว้างขวางแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนิดนึง ในการเก็บของเก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้เราสามารถแขวนได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่เก็บของตรงนี้ด้วย พับได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แบบ 60-40 และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราย้ายอุปกรณ์ขนาดใหญ่ ๆ เข้ามาในรถเนี่ยเบาะตัวนี้นอกจากพับขึ้น เรายังสามารถพับลงได้ด้วย อเนกประสงค์มากๆเลย และนี่ก็เป็นห้องโดยสารตอนหลังนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหตรงนี้เนี่ยคือมานั่งแล้วนั่งสบายมากๆเลยนะคะ สังเกตจากเวลาที่เก๋นั่งนะคะ หัวเข่านะคะ จากด้านหน้ายังเหลือนะคะ ขนาดศีรษะตรงนี้ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เบาะตรงนี้เนี่ยพนักพิงศีรษะเขาบอกว่าสามารถปรับระดับได้ตามสรีระของคนนั่งด้วยโหดีมากๆเลยอะค่ะ เก๋ว่าแล้วนะคะรถรุ่นนี้เนี่ยนอกจากว่าจะเป็นขวัญใจของวัยซิ่งวัยรุ่นเราเนี่ยยังอเนกประสงค์นะคะ สามารถใช้กับครอบครัวได้เป็นรถสำหรับครอบครัวได้ด้วย เพราะว่าเป็น 4 ประตูนะคะ นั่งได้เนี่ยสบายๆเลย 1 2 3 4 5 ค่ะ อ้าว น้องปินอายตายแล้ว เจอฟังก์ชัน safety ความปลอดภัยของอีซูซุน้องปิ่นคะพี่เก๋จะบอกนะว่าถ้าหนูนะขึ้นรถแล้วเปิดประตูเองไม่ได้ตรงนี้เป็น safety จากอีซูซุหนูดูตรงนี้นะคะ เนี่ยเลยมันกดลงมาอยู่ข้างล่างอยู่ ตรงนี้เนี่ยเขาใช้ในกรณีที่เวลาที่มีเด็กๆนะคะ อยู่ด้านในเวลาที่น้องปิ่นเนี่ยนั่งอยู่ข้างในขับรถเนี่ยเด็กเขาก็ชอบเปิดประตูเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดล็อกเลยนะคะ safety ตรงนี้นอกจากตรงนี้เด็กจะออกได้นอกจากว่าผู้ปกครองเนี่ยจะมาเปิดจากด้านนอกให้ แล้วก็วิธีปลดล็อกง่ายมากเลยค่ะ ดึงขึ้นมาน้องปิ่นก็สามารถเปิดประตูเองได้แล้ว ค่ะ และนี่นะคะก็คือ Cab 4S 1.9 นะคะ ที่เรารอคอยอยู่ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคากันเลยนะคะรถรุ่นนี้นะคะ Cab 4S ราคาเปิดตัวมาที่ 686,000 ในสีขาวนะคะ แล้วก็สีเมทัลลิกสีบรอนซ์เงินนะคะ เพิ่มอีก 7,000 ค่ะ ตอนนี้นะคะรถของเรามีจอดโชว์ครบทั้ง 4 สาขาของเราแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูรถได้ที่โชว์รูมทดลองขับได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครมีคำถามนะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เก๋รอตอบอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เก๋ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกช่องทางของบริษัทอีซูซุกรุงเทพเซลส์เลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ